เริญสุขสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว จังหวัดขอนแก่นที่เคารพรักอย่างสูงและนี่ก็เป็นเสียงจากเราชาวคณะอุปรากรจีน เต็งโกยเกียรติเกียรติทวงนะครับ
อุปรากรจีนหรืองิ้วอยู่คู่สังคมไทยมานับร้อยปีแต่เมื่อความบันเทิงสมัยใหม่หลั่งไหลเข้ามางิ้วจึงกลายเป็นเพียงการแสดงคู่ศาลเจ้าและเรื่องหย่อนใจสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนสูงวัย นาฏศิลป์โบราณที่กำลังเลือนหายไปจากความทรงจำของคนรุ่นใหม่ หน้าโรงงิ้วที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามพร้อมไมโครโฟนแขวนบนเวทีที่สามารถรับเสียงนักแสดงรอบทิศทางได้อย่างชัดเจนและที่นั่งแถวยาวต่างมีผู้คนจับจองเพื่อรอชมการแสดงอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าโดยส่วนใหญ่จะเป็นอากงอาม่าที่พาลูกหลานมาไหว้สักการะศาลเจ้าปึงเถ่ากงม่าริมบึงแก่นนครจังหวัดขอนแก่นแห่งนี้ คณะเซงโหงยเตี่ยเกียท้วงชูจุดเด่นเรื่องการอนุรักษ์การแสดงงิ้วแบบแต้จิ๋วดั้งเดิมไม่ว่าจะเป็นการขับร้องที่ยังคงใช้ภาษาจีนการแต่งกายเครื่องดนตรีโดยเฉพาะฉากที่ได้เปลี่ยนจากฉากวาดเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ขนาดใหญ่ตามยุคตามสมัยเปลี่ยนฉากไปตามเรื่องราวได้ทั้งฉากบ้านฉากสวนฉากป่าและฉากพระราชวังพร้อมคำแปลตลอดการแสดงให้ผู้ชมชาวไทยได้รับรู้เรื่องราวที่กำลังแสดงด้วย สมพรนุชกลางหนึ่งในนักแสดงงิ้วเล่าว่าตนเล่นงิ้วมาเกือบครึ่งของชีวิตจากเดิมเป็นชาวนาอยากมีรายได้เพิ่มเติมจึงเดินทางเข้าสู่โรงงิ้วครั้งแรกเป็นผู้ช่วยประกอบฉากมันฝึกฝนเรื่องราวเกี่ยวกับงิ้วและประวัติศาสตร์จีนจนได้เป็นนักแสดง ส่วนตัวเป็นชาวอีสานจังหวัดนครราชสีมาไม่มีเชื้อสายจีนแต่สามารถพูดภาษาจีนได้ฉะฉานเพราะฝึกจากภาษาคาราโอเกะและความเชี่ยวชาญมานานหลายสิบปีจนได้เป็นนักแสดงหลักในคณะ
ผมทำนาครับ ครับ แล้วก็ พอดีงิ้วมาแสดงที่บ้าน ตอนนั้นผมยังเด็กอยู่เลย แล้วพอเอ่อมีคนชักชวนมา ก็ เห็นว่ามาอยู่โรงงิ้วแล้ว จะมีอนาคตก็เลยมา มาอยู่ตอนนี้ก็สี่สิบกว่าปีแล้วครับ ครับสี่สิบกว่าปีแล้วครับ มาตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบหกแล้วอะ
เช่นเดียวกับณภัชดาใจดีเป็นหนึ่งในนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดในคณะกล่าวว่า ตนก็ไม่ได้มีเชื้อสายจีนแต่ชอบและมาตามเพื่อนในคณะ จนเข้าสู่การเป็นนักแสดงเต็มตัวสามารถสร้างรายได้ให้ตนเป็นอย่างดี
จดใช้ฟังแล้วก็จดจดแล้วก็จำ สามอย่าง ส่วนใหญ่จะไปเที่ยวมากกว่าไปตามงานต่างๆอะไรอย่างเงี้ยในความคิดของเด็กนะก็คือได้ไปเที่ยวตามที่ต่างๆ
ก็คือเราชื่นชอบมาตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ ช่วงประมาณสิบห้า สิบห้าสิบหก
พอมีโอกาสได้
เซโงยเตียเกียท้วงเป็นคณะงิ้วแต้จิ๋วซึ่งถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์งิ้วที่เข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่สมัยพระนารายณ์จะพบว่ามีคณะงิ้วหลากหลายรูปแบบเข้ามาเปิดการแสดงในเมืองไทยโดยเฉพาะในรัชกาลที่ห้า งิ้วในเมืองไทยถือว่าได้รับความนิยมสูงสุดจะเรียกว่าเป็นยุคทองของโรงงิ้วเลยก็ว่าได้ส่วนปัจจุบันเหลือเพียงงิ้วแต้จิ๋วที่ยังคงได้รับการสืบสานเช่นเดียวกับงิ้วคณะเซงโงยเตี่ยเกียท้วงยังคงเดินสายเปิดการแสดงในเทศกาลศาลเจ้าต่างๆเพราะแม้งิ้วจะได้รับความนิยมน้อยลงแต่เมื่อมีเทศกาลศาลเจ้าเมื่อใดก็ยังจะขาดคณะงิ้วไปไม่ได้ ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล เอ็น บี ที ทีวีอีสาน รายงาน